คะเราจะได้เจอเจอเหรอคะ
ครับผมแน่นอนครับเราจะได้เจอเจอเงาเสียงของเขา
ว้า
อ่า
มีออสโฟเอส
วนะคะเอาล่ะก็เดี๋ยวมาดูค่ะว่าเสียงคล้ายจริง
ฟังเลย
ๆ หรือเปล่าหรือว่าอ่าร้องแล้วเหมือนหรือเพราะกว่าตัวจริงหรือเปล่า
ใช่แล้วนะครับ
อ่า นะคะ
แฟนคลับน้องไรอัลก็ฟังได้ด้วยอ่า
ใช่แล้วค่ะ หรือใครที่บอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวอยากจะยืดเส้นยืดสายแล้วก็สามารถออกมาขยับแข้งขยับขาด้านหน้าเวทีของเราได้เลยค่ะ
เพราะว่าวันนี้นะครับนักร้องของเราจะร้องกันถึงสี่ตีสี่เลย
อยู่ถึงไหมคะแม่คะ
อยู่ถึงไหมฮะ
อยู่ถึงไหมคะ
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ถึงเถอะนะ เป็นเพื่อนกัน วันนี้วันสุดท้ายเราจะแดนกันเต็มที่ครับคุณทิพย์
ใช่แล้วค่ะนะคะก็โยกย้ายใส่สะโพกกันได้เลยเต็มที่นะคะวันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนค่ะสนุกสนานกันเต็มที่ไปเลย
ใช่แล้วครับ กับอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่บอกไปแล้วเรามีการมอบของรางวัล
ค่ะ
วันนี้นะครับสำหรับการตอบคำถามนะครับ ชั้นประถมมัธยม รวมทั้งนะครับการประกวดการวาดภาพ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
แล้วก็มีการประกวดอ่า
ทำอาหารครับคุณ
ทำอาหารนะคะใช้ปลาช่อนแม่ลานเนาะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณ
มาทำเมนูต่างๆนะคะซึ่งการใช้ปลาช่อนแม่ลานะคะทำอาหารต่างๆ ก็นี่แหละประกวดกันวันนี้นะคะ
เมื่อกี้ คุณอ้อแซววันนี้เราเป็นอ่าพิธีกรการประกวดการทำอาหาร
คะ ค่ะ
อันนี้คือการทำมาลัยสดๆเลย
ดูชุดพวกเราเต็มเชียว
ดิฉันว่าคุณ
ค่ะ ดามมาลัยเพื่อมอบให้กับ
ดูแบบ
นี่ผมจริงๆแล้วข้างในนี่
ลูกชายของเราค่ะ
อันนี้ชุดมันพองใช่ไหม
ไม่ใช่กินล้วน
ลงมือทำเองกับมือเลยนะคะ
ๆ ชีวิตดำเนินได้ด้วยการกินคน
นี่ต่อไปนี่มีคนติดต่อมาแล้วนะคะจะให้เป็นพรีเซนเตอร์
ครับ อะไรเอ่ย
นะคะ ตราเด็กสมบูรณ์
<laughs> คนใหม่ หลาย ๆ คนบอกว่าเด็กสมบูรณ์ที่เห็นในร้านจุกใช่ไหมตอนนี้เป็นอาแปะสมบูรณ์
เราจะสังเกตว่ามาลัยจากแม่แม่ๆเมืองชนเนี่ยจะสวยงามทุกครั้งเลย
ในเวอร์ชันขั้นกว่า
ทานกว่า
สวยงามมาก
ขั้นกว่า
นะฮะ อร่อยสุดบอกงี้
ตั้งใจทำ
เพราะเราชิมมา
ค่ะ
ทุกขั้นตอน
แล้ววันนี้ก็เป็นการพัฒนาอาหารจากปลาช่อนใช่ไหม
ครั้งที่แล้ว ที่
ค่ะ
คุณ
ชลบุรีก็จะเป็นกระทงหลงเธอ
ก็มีหลากหลายเมนูเลยทีเดียว
ครับ
ครั้งนี้เป็นรูปหัวใจค่ะ
นะคะทั้งแบบว่า ข้าวหวานหรือว่าจะเป็นแกงจะเป็นยำโอ้โห
ของว่างเออ
นะคะเยอะแยะเลย
ก็บอกว่าใครหลาย ๆ คนเนี่ยมองเห็นปลาช่อนแม่ลา
ค่ะ
อาจจะมองถึงแค่ปลาเผา
ค่ะ
อ่าหรือว่าอาจจะมองถึงขนมเค้กหรือขนมเปี๊ยะที่ขายกันอยู่ วันนี้เราสามารถปรับปรุงนะครับ ในส่วนของปลาช่อนเนาะให้เป็นหลากหลายเมนูอย่างตรงนี้นะครับเน่ด้านหน้าของเรา คุณเรื่อง คุณเรื่องเขาเอาปลาช่อนแม่ลาเคลือบช็อกโกแลตใช่ไหมฮะเออปลาช่อนเคลือบช็อกโกแลตก็เอามาให้ทุกท่านได้ชิมกัน
ค่ะ ใช่แล้ว หลาย ๆท่านก็อาจจะงง เอ๊ะ ฮะ
เออ
แล้ว แล้วมันคือเมนูของคาวหรือของหวานล่ะตกลง
ยังไง เพราะมันเป็นช็อกโกแลตใช่ไหมคุณแต่ข้างในเป็นปลาช่อนเงี้ยเออนะครับ
ใช่ใช่
ก็ให้ทุกท่านมาลองกัน แล้ววันนี้เป็นการพัฒนาหลาย ๆ คนบอกผมชิมเนี่ยอะอย่างกระทงทองใช่ไหมคุณ
ค่ะ
อะเป็นกระทงทองแล้วข้างบนก็เป็นยำปลาช่อน อร่อยมาก
อร่อยมากนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วก็
ครับผม
เสร็จแล
เมนู้ที่เราได้ทำไปในวันนี้นะคะต้องบอกว่าสามารถที่จะต่อยอดไม่ว่าจะนำไปวางในงานเลี้ยง
ว สวยงามมากค่ะสวยงามมาก
ครับผม
ต่างๆหรือว่าจะเป็นงานใด ๆ ทั้งสิ้นที่
เป็นของฝากก็ได้
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าหากแม่ๆคนไหนนะคะปกติช ชอบทานปลาช่อนแม่ลายอยู่แล้วนะคะก็อย่าลืมค่ะไปดูย้อนหลัง
อ่า ก่อนที่จะเจอน้องไรอัลวันนี้นะครับ เราก็มีอีกหนึ่งศิลปินครับคุณทิพย์
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ที่บอกว่าจะมาขับกล่อมนะครับ เพลงเพราะๆให้กับทุกท่านครับวันนี้นะครับมาถึงวันสุดท้ายแล้วครับคุณทิพย์
ใช่แล้วค่ะ
บรรยากาศก็ยังอุ่นหนาฝาคั่งข้างหน้ามาทำอะไรกันครับ
อุ้ยสวยมาก
โอ้โหเสียงดังฟังชัดเลยทีเดียว
เอาเลย
อันนี้มาลัยรักจากแม่แม่ๆชลบุรีค่ะ
นะคะแน่นอนค่ะวันนี้น้องไรอัล
ขอเสียงหน่อยค่ะ
มาเจอเจอกับทุกท่านอย่างแน่นอน แต่ว่าก่อนที่จะไปเจอเจอกับน้องไรอัลนะคะเราก็มีกิจกรรมนะคะอื่นๆค่ะมาให้ทุกท่านได้นะคะเจอเจอกันบนเวทีค่ะ
มาลัยสวยงามมากเลยค่ะอลังการมากวันนี้
วันนี้มีอะไรบ้างคะ
วันนี้นะครับเราก็มีในส่วนของการตอบคำถามต่างๆ และการแข่งขันด้วย.